นี่นะครับผม เป็นอย่างที่ผมคิดไว้เลย <laughs> เจ็ดหกถอดหางทิมแล้วครับผมนะ นี่หาง มันเจอแปลงนี่มันเป็นน่าจะน่าจะเป็นทรายครับ น่าจะเป็นทรายพอสมควรเลยนะครับ แล้วเวลามันลากลากไปอ่ะ ล้อมันขวดขวดหลายมันขวดหลายก็ไปนะครับ มันเลยเป็นการสิ้นเปลืองน้ำมันโดยใช้เหตุนะครับก็เลย เพิ่นก็เลยเอาคันนี้มาถอดหาง ถอดหางยี่สิบสองออกครับ เพื่อจะเอาเจ็ดแปดสี่ศูนย์นี่ครับลากลากแทนนะครับแล้วก็สิ แล้วก็จะใส่หางยี่สิบสอง ใส่หางยี่สิบสองไว้คันนี้นะครับหรือเปล่า กะบ่แน่ใจนะผมแค่เดาเฉยๆนะครับ มึงจากหน้างานนะครับ ถ้ามันนาถ้านาดินมันแข็งแข็งมันก็ลากได้อยู่ครับ แต่ว่านี่นาดินมันเป็นดินทราย มันก็เลย เฮ็ดยากนะครับ <laughs> จักสิว่าจังไดมันเฮ็ดยาก คันนี้บ่ควดนะครับเพราะว่ามันคันใหญ่คันนี้ ก็เลยต้องเปลี่ยนนะครับใครอยู่ดอกครับเพิ่นมีรถหลายคัน เนี่ยปกติเพิ่นก็ใส่สองคันนี่แหละครับ ที เอ็ม กับ เจ็ดแปดนะครับลาก ลากดิปเปอร์ พอดีเจ็ดแปดมันมันติดหางยี่สิบสองไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี่นะครับ เพิ่นก็ลองเอาเจ็ดหกลากก่อน <laughs> ผลสรุปแล้วก็คือบ่ได้นะครับคือก็ต้องเปลี่ยนหางออก นะครับ ลูกน้องครับเฒ่าแก่เป็นผู้เปลี่ยนหาง เป็นได <laughs> ลูกน้องครับรถให้เฒ่าแก่เปลี่ยนหางให้ <laughs> หายากนะครับเฒ่าแก่แบบนี้ <laughs> ลูกน้องครับรถเซ้ เฒ่าแก่มามาเสียบหางใส่หางให้ เป็นไดครับ ของแท้ปะ นี่ครับ มันเอามาใส่คันนี้มันน้อยนะบ้านหาง มันก็สิพอดีกันเลยนะครับ โรงงานเมื่อแรกกับวุ่นๆจักหน่อยนะครับผม เพราะว่าเอาหางมาเคาะสนิมออก นี่ครับอันตรายนะครับเวลาเปลี่ยนหาง ถ้ามีสองคนนะทำผู้เดียวแค่แน่นะครับ สองคนต้องระวังแล้วมันจะถอยต่ำกัน เซโลเซโล นะครับว่ามันควรจะเปลี่ยนหางเลย จันซอย มามาเอาไปใช้อีก โอ้ยไปใช้อีก ยกสูงเลยบานนี่ ผมหางลงมา อ๋อลงเบิดละบานนี่ <laughs> พอพอ ยกเกินยกเกิน ครับ มันมาถ่ายซื้อได้ครับพี่ต้องเฮ็ดซอยเพิ่นน้ำเด้ เดี๋ยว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  ใส่ใส่หูนั่นก่อนก็ได้ครับ วางไว้มีดลงได้ไหม โอ้จังไดก็เดี๋ยวนี้ ระวังได้มือระวังมือเด้อ ฮะ ฮะ โอ้ยวันผู้ใดขับ เอิดหน่อยตัวนี้ อย่าอย่าเอาอย่าเอาตัวเจ้าของไปห้องรอรถ นี่ครับการใส่หางอันตรายนะครับถ้าใส่หลายคน
ไอ้หูไหนหูดังคือเราอะครับ
ใส่ทั้งก่อนก็ได้ <laughs> ว่าผู้ใดขับเว้ย โอ้ยไม่รถเจ้าของบ่ชินมันบ่ ปกติเพิ่นขับคันพุ่นนะครับเพิ่นแหละรถเพิ่นคันพุ่น คันนี้โชเฟอร์เพิ่นมามา ครับผมต้องใส่ซอยเขาเจ้า ใส่ทางหุ่นก่อน เดี๋ยวขาเข้าไปห้องไอ้ล้อรถไหล เออ
ไปไว้ว่างเลย
เอา <laughs> อ่ะ
เย็ก
กรึบกรึบดิบ เอ้ยคล่องขนาด <laughs> เรียบร้อยแล้วครับ แขนกลางไม่ยากครับแขนกลาง ยากแต่แขนข้างๆ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับใส่เข้าไปพอดีเลยได้อบาน แต่ว่าต้องยับหางเล็กน้อยนะครับหางบ่ตรง
ได้รู้แต่ว่าหาใหม่มันจะ ก็เห็นนี่อีกอันหนึง
พี่พี่ พี่พี่มันจมอยู่พี่ อ่า คนไทย
เอ๊ะ
คนไทยใส่บกครบฝรั่งมันทำเกิน <laughs> คนไทยใส่บกครบฝรั่งทำเกินเนาะ มั่งออกก็ใส่น็อตบกครบ ต้องค่ายข้างพุ่นอีกวะ ต้องค่ายข้างขวาอีกครับ ครับ เร่งซอยเพิ่นก่อนครับ จักหน่อย ครับกำลังตั้งหางครับ ตั้งหางซ้ายขวา ได้แล้วครับ ได้พอดี
เก็บได้ปะ
โอ้ยมันก็เข่าทางมันบ่แคบเนี่ย <laughs>
อะ
เข้าไปในขามันแหมเออ มีแต่มันดีดขึ้นหางกัน หางรถคันนี้ดีดีครับมีแต่ดีดขึ้นเนี่ยไถให้มันลอยยกเลย ของกระเจ้ามีแต่หางตกอันนี้มีแต่หางยกอันนี้
ไหน ปะ
ได้อยู่ป่ะครับได้อยู่ดอก ได้อยู่ดอกไอ้ นิดหน่อยว่าเป็นหยังครับเพราะว่ามัน อันนี้ สลักมันแบบว่ามันเป็นเป็นเป็นหูสลักเสียบออกไหม แต่ว่าขางนึงมันมีหูหูโซ่อยู่
รอบรอบทางเดียวว่าหรือว่ารอบที่สองเลย
ครับใส่แล้วเรียบร้อยตั้งหางเดี๋ยวหาตั้งหางครับ กลับมาลุยกันต่อ เจ็ดหกจอทา <laughs> แล้วก่อนนี่คนขับมาบ่ครบนะครับ คนขับผู้หนึ่งไข่ มาบ่ได้ครับ สรุปแล้วรถเหลือคนครับ เพิ่นว่าจะให้ผมขับให้ว่าซั่นโอ้ย ไอ้สิเป็นทรงใดเหรอผมขับให้ ขับก็ขับได้อยู่แล้วครับแต่ว่าก็บ่อยากจะจับรถเพิ่นเนาะ เข้ากับเพื่อรถเขาเป็นหยังไม่ละเป็นหยังมามันสิยาก ก็อยากก็อยากขับลองมึงอยู่เนาะ เนี่ยอันนี้เป็นหางยี่สิบ หางยี่สิบหรือเปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวนับกันเด้อ สองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ดหอหางยี่สิบสองครับ หางยี่สิบสองแต่ว่าตัวนี้จะเป็นใบยี่สิบสี่นะครับ ของนครสวรรค์สตีลตัวนี้เป็นขาจับสองขานะครับ นี่ครับขาจับสองขา จับขาพุ่น แต่ว่า เพิ่นสั่งมาใหม่แล้วครับหางยี่ยี่สิบสองหรือยี่สิบสี่ล่ะ ที่เป็นขาจับสองขาแต่ว่าเป็นใบยี่สิบหก <laughs> อันนั้นใบไงนะครับ อันนี้มันมันสิลุยหญ้าหกบ่ได้ครับมันสิซับบ่ได้เพราะมันตื่นมันใบหน่อย มันสั่งมาสองมันสั่งมาสองตัวนะครับ ของทีมงานไร่พรเจริญหนึ่งกับไร่พรเจริญสองนะครับคนละตัวครับ ปีนี้เพิ่นได้ของเล่นมาหลายครับ <laughs> เรามาติดตามชมกันครับว่าจะมีอีหยังแน่ แต่ว่าก็มันก็ห้างเทื่อผมกับบ่ได้ว่างมาทายมันก็บางเทื่อมันก็ คือว่านะครับมันรถหลายคันนะครับจะไปทายคันใดในแต่ละมือ หาครับผมเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยนะครับ ว่าเพิ่นจะทำงานในแบบใดเนาะ นี่ครับ จี เอ็ม กระจอทา อ่ะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสิไปทายกันใดไปทายอยู่ใส่ฝาก เอฟ ซี ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมได้ไหมด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ